Hello, good morning, grade two. สวัสดีนักเรียนชั้นปีที่สองป .สอง นะ How are you today? เป็นไงกันบ้าง สบายดีไหม Today is Friday, third of December twenty twenty-one. วันนี้เป็นวัน Friday Friday ก็คือวันศุกร์ Today is Friday วันนี้วันศุกร์นะนักเรียนนะครูสั่งครูอัดวันครูอัดวิดีโอนี่วันวันศุกร์ แต่ว่าครูจะส่งให้นักเรียนทำวันจันทร์ วันจันทร์นี่ครูครูลง YouTube แล้วก็ครูครูเอาลิงก์ YouTube ลงให้นักเรียนได้เรียนแล้วก็ได้ทำงานในวันจันทร์ Today is Friday third uh, third แปลว่าลำดับที่ สาม of December เป็นวันลำดับที่ สาม ของเดือน December เดือนธันวาคม ก็คือวันที่ สาม ของเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด อืมวันจันทร์ที่ครูสั่งงานก็คืออวันอะไร Monday Monday อ่านะ เอาวันนี้จะอธิบายงานแล้วก็สั่ง เราอยู่ท้ายๆของของบทแล้ว ก็มีแบบฝึกหัดท้ายบท แล้วก็มีแบบทดสอบท้ายบทด้วยวันนี้ <coughs> ให้นักเรียนทำหน้าที่ seventy-eight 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 นะ <coughs> นักเรียนก็เปิดหน้า เจ็ดสิบแปด แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลในช่องสีสีชมพูข้างบนนั้น number เลขที่ class ชั้น แล้วก็ at the playground at the playground สวนเด็กเล่น ที่สวนเด็กเล่น มีอะไรกี่อย่างในสวนเด็กเล่น นักเรียนต้องมาเขียนในนี้ เขียนตอบสั้นๆนะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด เนี่ยเขาสอนวิธีการตอบสั้นๆ โดยไม่ต้องทวน คราวที่แล้วเราทวน How many flowers are there? คราวที่แล้วเราเราเราเขียน there are there are เอาเอา there มาเขียนโดยที่ตัว T ขึ้นต้นประโยคก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ There are five flowers อันนั้นคือรอบที่แล้ว รอบนี้ตอบสั้น How many flowers are there?
ใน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 รูปภาพเนี่ยมี flowers flower คือดอกไม้เนี่ยมีกี่ดอก one two three four five ตอบสั้นๆว่า five flowers เติม s ด้วย เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งมีสองขึ้นไปต้องเติม s ด้วย five flowers ต่อไปนักเรียนต้องต้องเขียนเอง How many dogs are there? ดูเอาเอง dogs มีกี่ตัว How many birds are there? นักเรียนถามตอบ How many boys are there? ครูไม่แปลให้นะ นักเรียนไปหาความหมายเอาเอง bird แปลว่าอะไร boy แปลว่าอะไร นักเรียนเราเรียนแล้ว นักเรียนรู้แหละ How many balls are there? ในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด เนี่ยนักเรียนเขียนตอบสั้นๆเสร็จแล้วเนี่ยเขียนตอบครบเขียนอีกสี่ข้อให้ครบห้าข้อ แล้วก็นักเรียนต้องส่งถ่ายส่งโดยที่นักเรียนต้องอ่านให้ครูฟังด้วยมีคลิปวิดีโออัดคลิปการอ่านในหน้า เจ็ดสิบแปด ส่งมาให้ครูด้วยหนึ่งคลิป แล้วก็หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ครูก็จะให้นักเรียนอ่านเลข สิบเอ็ด numbers eleven to thirty เลข สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ครูจะให้อ่านอัดคลิปมาด้วยนะนี่คือคลิปที่หนึ่งเวลาหมดต่อกันคลิปที่สองนักเรียนในคลิปที่สองนี่หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า seventy-nine เขาในข้อสองเนี่ยเขาจะสอนเราเกี่ยวกับการอ่านเลขหมายเลขโทรศัพท์นะ Ask your three friends about their telephone numbers เขาให้ให้ให้หาให้ถามหมายเลขโทรศัพท์ เอาเป็นว่านักเรียนไม่ต้องถามอะไร เพียงแต่ว่าครูจะสอนว่าวิธีการอ่านหมายเลขโทรศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนั้น ถ้ามีใครถามว่า What's your telephone numbers? What's your telephone numbers? หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไรอืมมีอะไรบ้างหมายเลขโทรศัพท์แล้วเนี่ย My telephone number is หมายเลขโทรศัพท์ของฉันคือ คือเนี่ย ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สี่ แปด สาม หนึ่ง หก เนี่ย ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาไม่ต้องอ่านเป็นเป็นหลักของมันนักเรียนเขียนอ่านเป็นตัวตัวไปเลยเนี่ยศูนย์ก็คือ zero two เนี่ย zero two seven five four eight three one six เขียนตรงนี้นักเรียนเขียนนะเขียนให้ครบเลย zero two มีอยู่แล้วและ seven five four eight three one six นักเรียนก็เขียนเขียนเนี่ยในช่องนี้นะในช่องนี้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  ไปจนถึงในช่องนี้ ช่องนี้และช่องนี้ให้ครบ ให้ครบตามหมายเลขที่เขาระบุมาให้ ต่อไป <coughs> ข้อต่อไปยังเป็นข้อสองอยู่อีก เขาให้เราเรียนเพิ่มเติม เกี่ยวกับวันนั้น zero to ten วันนั้นศูนย์ถึงสิบ วันนี้ numbers eleven to thirty สิบเอ็ดถึงสามสิบ นักเรียนต้องอ่านคลิป ถ่ายคลิปวิดีโอ อ่านชี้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 แล้วก็ส่งมาให้ครูตรวจด้วย นะ เอา ดู การอ่านก็คือนักเรียนชี้อย่างนี้ eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty อันนี้ teen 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 นี่ยาวๆนี่ twenty สั้น twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty eight twenty nine thirty นักเรียนจะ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 ผิดบ่อยตรงที่เนี่ยตัว five five นักเรียนบอกว่า five five ระวังหน่อย eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty eight twenty nine thirty อ้าวสองหน้านี้ หน้าเจ็ดสิบแปดเขียนตอบเสร็จแล้วก็อ่านให้ครูฟัง หน้าเจ็ดสิบเก้าข้างบนนี้เขียนเลข ให้ตรงกับข้างบนนี้ เสร็จแล้วก็อัดคลิปวิดีโออ่าน อ่าน number eleven to thirty ส่งมาให้คุณครูด้วย นะแบบฝึกหัดรอบนี้ หน้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ดไม่ต้องทำข้ามไปเลย มาที่หน้าแปดสิบสอง แปดสิบสองนักเรียน แค่นักเรียนทำเนี่ยลงในนี้เลยนะกินวงหาเลขที่อยู่ในนี้ เนี่ย one O N E one วงกลมนี่ one ก็คือหนึ่งนักเรียนหาในงูทั้งหมดเนี่ยสองตัวเนี่ยมีเลขอยู่ซ่อนอยู่นักเรียนหาแล้วก็วงส่งให้ครูต่อไปหน้าที่แปดสิบสามหน้าสุดท้ายที่ต้องทำในรอบนี้ก็คือ จุดมีกี่อันนักเรียนเขียนเนี่ยเนี่ยจุดอันหนึ่งก็ one จุดสองอันก็อะไร จุดสามอันอะไรเขียน ให้ครบ อ่า ten จุดบางบางอันเขาเขียนให้แล้วนะแล้วก็ให้ครบหน้านี้ก็หมดเวลา ห้า นาที bye bye.